สวัสดีนะครับ เมื่อท่านเห็นคลิปนี้แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาชิก OneLap นะครับ ผมมี Create ห้อง Line เอาไว้สำหรับนัดกันปั่นนัดกันซ้อม ถ้าสนใจก็ส่ง Line ID มานะครับ ผมจะเชิญเข้ากลุ่ม ทีนี้เมื่อได้ Sensor Package ที่ท่านสั่งไปแล้ว ผมขออนุญาตแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ มาที่ตัวแรกนะครับ USB ANT Plus ก็ลองเสียบตัวนี้เข้าที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็ลอง sync ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนช่วงหลังว่าวิธีการ sync ทำยังไง ลอง sync ลอง pairing ดูนะครับ ว่าใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้ก็โอเคนะครับ แต่บางท่านคอมพิวเตอร์ค่อนข้างไกลกับเซนเซอร์นะครับทำให้สัญญาณขาดขาดหายหาย ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวพ่วงที่ให้ไปในชุดนะครับ วิธีใช้ก็คือเอา USB เสียบเข้าที่เต้ารับนะครับ สายข้างหนึ่งเสียบเข้าที่คอมพิวเตอร์ ส่วนตัวเซนเซอร์ก็เอาไปวางใกล้ๆกับจักรยานหรือใกล้ๆเซนเซอร์นะครับ ทีนี้มาที่ตัว Speed กับ Cadence Sensor นิดนึง อันนี้ต้องแนะนำก่อนใช้นะครับ การใช้งานครั้งแรก ข้างในจะมีแผ่นฟิล์มกันถ่านอยู่ ต้องเอาออกนะครับ วิธีเอาออกจะเห็นว่ามีรูปแม่กุญแจล็อกกับ unlock นะครับ ก็ใช้วิธีหมุน มันจะหมุนยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันกันน้ำด้วยเป็น waterproof นะครับหมุนออกมาเท่านี้ปุ๊บเรียบร้อย ถอดออกมาปุ๊บการใช้งานครั้งแรกอย่าลืมเอาฟิล์มนั้นออกนะครับ มันกันถ่านอยู่นะครับ เมื่อเอาออกแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เริ่มที่ให้ขีดไปอยู่ตรงที่ปุ่ม unlock ก่อนนะครับ เมื่อปุ่มอยู่ unlock เสร็จแล้วปุ๊บก็หมุนปุ๊บให้แน่นนะครับ ก็จะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับ ไฟสีแดงนี้บอกว่าอยู่ในสถานะของ cadence รอบขา ให้เอาไปติดที่ขาจาน แต่ถ้าต้องการใช้ในโหมด speed เปลี่ยนโหมดยังไงครับ ก็ถอดถ่านออกปึ๊บแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ เท่านี้เห็นไหมครับ ไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว อันนี้คืออยู่ในโหมด speed ละ ก็ให้เอาไปติดที่ดุมหลังนะครับ speed ต้องติดที่ดุมหลัง ในชุดจะมีแผ่นยางมาให้เขาค่อนข้างคิดเผื่อนะครับ ป้องกันการเสียดสีกับตัวเฟรมให้เกิดรอย แล้วก็จะมียางขนาดต่างๆ มาให้ที่เหมาะสมกับดุมล้อหรือขาจาน ก็เอาไป แปะได้เอาไปรัดได้นะครับ การใช้งานของตัว Speed Cadence อันต่อไปก็คือสาย heart rate นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้งานค่อนข้างดี นะครับ เป็นยางยืดอิลาสติกข้างหลังเป็นตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ ครับก็แปะลงไป ครับ แล้วก็ไปคาดที่หน้าอกไว้นะครับ เท่านี้เอง ถ่านก็เป็นไซส์มาตรฐาน หาซื้อได้ทั่วไป 7-Eleven ก็มีครับ การดูแลรักษาสายไม่แนะนำให้เอาเข้าเครื่องซักผ้านะครับ ใช้งานทุกครั้งเสร็จแล้วก็ล้างน้ำนะครับ หรือถ้าจำเป็นจะต้องซักจริงๆ ขอให้ใช้สบู่อ่อนๆ เช่นสบู่ล้างหน้าหรือสบู่เด็ก แช่ไว้ขยุ่มขยุ่มแล้วก็ตาก เป็นอันพอ นะครับ เมื่อไม่ใช้งานก็แนะนำให้ถอดเซ็นเซอร์ออก จะถอดข้างหนึ่งก็ได้หรือถอดสองข้างก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ไม่ให้มันทำงานอยู่ตลอดเวลา ต่อไปวิธีการ pairing กับเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่ท่านซื้อไปหรือว่า power meter ก็ดี อันดับแรกเลยเมื่อ เสียบ USB ANT Plus เข้าไปที่คอมแล้ว ให้ดูตรงนี้ เห็นไหมครับว่ามีสีส้มๆ เป็นวงกลมกระจายกระจายอยู่ นั่นแปลว่า ANT Plus ของท่าน พร้อมที่จะรับสัญญาณแล้ว ในกรณีที่วงกลมแบบนี้ไม่ขึ้น แปลว่า พอร์ต USB นั้นๆ ของท่านอาจมีปัญหาให้ลองเปลี่ยนพอร์ตดูนะครับ ผมจะเริ่ม sync จาก เจ้าตัวเซนเซอร์นะครับ ยกตัวอย่าง Speed Sensor นะครับ ผมก็กดเข้าไปที่ Speed Sensor รอแป๊บหนึ่งก็จะพบแล้วเห็นไหมครับ เจอแล้วก็คลิกเข้าไปครับ แล้วก็กดโอเค หน้านี้มันก็จะถามว่าคุณใช้เทรนเนอร์ยี่ห้ออะไรนะครับ ถ้าไม่มีใน list ให้กด unlist ครับเมื่อกด unlist เสร็จแล้วมันก็จะถามว่าเป็นเทรนเนอร์ ธรรมดาหรือว่าเป็นแบบ ลูกกลิ้ง ก็เลือกถ้าเป็นลูกกลิ้งก็เลือก roller ถ้าไม่มีก็กด unlist ออกไป โอเค ครับเห็นไหมครับว่าตัวเซนเซอร์กลายเป็นสีส้มแล้ว ถ้าเป็นสีขาวแปลว่ายังไม่ได้ pairing ตอนนี้ผมสวม heart rate ของ Magene อยู่ ผมจะลอง sync heart rate ให้ดูนะครับ กดเข้าไป ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ขึ้นมาแล้ว ด้านข้างก็จะบอกหัวใจของท่านนะขณะนี้อยู่นะครับ ก็กดโอเค ปุ๊บ กลายเป็นสีส้มทั้ง 2 อันเท่ากับตอนนี้ถ้าเล่นเกมคุณก็จะเห็นความเร็วกับ heart rate นะครับ ในกรณีของลูกค้าที่ใช้ขาวัตต์ นะครับ sync แค่ตัวเดียวตัว power meter ตัวกลางตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไป power meter จะพิเศษนิดนึงคือมาหมดเลย sync ตัวเดียวมาหมด มาทั้งรอบขาความเร็ว แล้วก็ power มาให้หมดเลยนะครับ อันนี้ในกรณีที่ผมใช้อยู่ของ Magene นะครับ ก็ sync เข้าไปให้ดู โอเค ก็จะกลายเป็นสีส้ม Speed กับ Cadence Sensor มันจะชอบหลับบ่อยนะครับ อาจจะต้องขึ้นไปปั่นมันบ้างเล็กน้อย เพื่อเป็นการปลุกมันให้ตื่นขึ้นนะครับ เท่านี้ก็สามารถ เล่นเกม OneLap ได้แล้ว Enjoy the game นะครับ ขอบคุณครับ